นะเว้ย
ทับฟิกบักทับฟิกบัก
ตรงนี้ครับตรงนี้เลยตรงนี้เลยไม่ใช่หรอครับที่ถนนตรงนี้
โอเค ตรงนี้ก็ตรงนี้ คนรวมครบแล้วบอกสภานะ ประมาณ40สภาประกาศเริ่ม
ได้ครับได้ขอคุยกับน้องแป๊บมึงฟังกูนะ ครับว่า เอา <laughs> จะคุยกับผม
ไม่สภาเขาไปอ่านสคริปต์อยู่เขาไปอ่านสคริปต์อยู่แล้วเขาก็
พูดเลยพี่วิกพูดเลยพี่วิกพูดเลย
เดี๋ยวรอน้องมาครบรอน้องมาครบทุกคนมาครบมาให้ครบมาให้ครบมาให้ครบ
พวกเรา
เดี๋ยว
พวกเราฟังนะ 3:40 คือใส่กันได้เลยนะไม่ว่าฝั่งนู้นจะมีกี่คนคือใส่เลย
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวเรื่องแจ้งทีหลังถูกไหม โอเคเดี๋ยวค่อยอ่ะมึงฟังกูมึงฟังกูเราไม่ได้แพ้นะเว้ยมึงดูมันมีอาวุธสองตัวมันจะตายห่ากันหมดแล้วแก๊งมันโลทุกตัวเลยมึงเป็นหมัดอ่ะขนาดมึงเป็นหมัดมึงยังจะเอามันลงแล้วว่ามึงเข้าใจป่ะ story เนี้ย
นี่หัวแก๊งครับระดับดีกรีหัวแก๊ง
มึงไม่ได้แพ้เพราะอะไรเว้ยมึงแพ้เพราะอาวุธอย่างเดียวแต่ฝีมือไม่ได้แพ้เข้าใจป่ะ พวกมึงเก่งทุกคนแล้วเว้ยพวกมึงทำดีทุกคนแล้วมึงอย่าโทษตัวเองนะเว้ยว่าใครเป็นคนทำให้เรื่องเหี้ยอะไรเนี้ยเกิดมึงคิดเอาไว้ก็พอทำเพื่อแก๊งเว้ยมึงคิดแค่ว่าตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเราสู้เต็มที่เว้ยเข้าใจป่ะเวอร์มิเลียนสู้ไม่สู้
โซ
ขออัดไปลงกลุ่มมิวติงนะช็อตเมื่อกี้โคตรชอบ
อะไรอ่ะได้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 
ได้เฉย
ได้ได้ได้ครับได้
เจอคนนี้ได้ปะ
อย่าเข้าประเทศนะเดี๋ยวล้อ
สวย
เข้าประเทศโดนล้อแน่
ขอหัวแก้วคน ค่ะฟังผมหน่อย
ครับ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 
มันก็มีนี่มันก็แข็งมันก็แคส
ไปดีกว่า
มันก็แข็งมันก็แคส
กระจายกระจายตัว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 เป็นวงกว้างอย่ามากระจุกอย่างนี้กระจายกระจายจะได้ไม่แคสกระจายกระจายน้องกระจายกระจายกระจายไว้กระจายไว้เล่นตีวงกว้าง ไม่ต้องรีบเล่นเราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบเราเล่น
โหพี่หอมพี่ รอไม่มึงเห็นหรอกไหมที่ว่ามันเสกอาวุธอะ
เห็นไม่เป็นไร
ไม่และคืออัดทันเปล่า
อัดทันก็ในกลุ่มมีคนส่งในกลุ่มมีคนส่ง
เฮ้ยสวย
ไม่ต้องห่วงอะจบ story นี้ต้องมีคนได้ไม่อย่างไรก็มันก็ต้องออกอะ
ไม่รู้ว่ากูเล่นสุดแล้วไอ้เหี้ยแม่งเกือบตายแล้วแต่ว่ามัน มีอาวุธ
เต็มที่แล้วเว้ยเต็มที่แล้วเว้ย ไม่ต้องงอมเว้ยเดี๋ยวรอแก้
เราขออะไรแป๊บเดียวเว้ยอีกไม่นานจะรอละ
โดนแน่นอนครับแน่นอนแจกแน่นอนครับ
ฮัลโหลพี่แต่ตอน แต่คือตอนเล่นอ่ะส่วนในมุมมองของมันก็คือแบบผมต่อยตัวมันโดนนะพี่แต่ damage มันไม่เข้าอ่ะ
นั่นแหละเขาเรียกว่าตัวไหลน้องเขาเรียกว่าตัวไหลแบบไหลเว้ยเราเห็นโดนแต่มันไม่โดนเว้ย เขาเรียกว่าตัวไหลนั่นแหละ PC มันได้เปรียบตรงนั้นว่าคือตัวไหล
พี่อัดไว้เหมือนกันอยู่
อ๋อเวกเตอร์หายไปไหนวะ ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ อ๋อไอพอคีแคท
ช่างมันเอาใหม่เอาใหม่ reset ใหม่
ทุกคนฮัลโหล
ว่าครับ
ครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ก็อย่างที่บอกแหละเราไม่ต้องซีเรียสเรากระจายตีวงกว้างไว้ก็ค่อยๆเล่นไปเราไอ้เหี้ยต่อยแพ้ครั้งเนี้ยกูก็ไม่ได้ซีเรียสเงิน500,000กูหาได้แป๊บเดียวเข้าใจป่ะอย่างอมกันนะเว้ย
งอมทำไมพี่
ไม่งอมพี่ไม่งอมพี่ชิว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 
กูจะงอมอะไรอ่ะกูถามหน่อยดิเดี๋ยวมันก็โดนแล้วเนี่ยเสกอาวุธแถมอีกอย่างหนึ่งไอ้เหี้ยมึงดูตัวมันดิขนาดมันมีอาวุธนะมันยังจะโดนเราตีตายกันอยู่เลย มึงลองให้แก๊งเรามีอาวุธสักชิ้นดิไอ้เหี้ยสภาพมันจะเหลืออะไรนั่นน่ะ
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
การเรื่องเราการเรื่อง
เอ้ยมึงฟังมึงไปให้กำลังใจมาเบลดิไปยืนอ้อมมาเบล
พิมพ์ชื่อแก๊งให้หน่อยครับ พิมพ์ชื่อแก๊งให้หน่อย Thank you ครับ
จีบสภาได้ไหมวะ
เฮียนี่ก็ติดที่
ไม่อีกสภาคนหนึ่งอะ
อีก2 นาทีอีก2 นาทีเราเล่นตีกระจายวงกว้างไว้เล่นตีกระจายวงกว้างไว้เราเล่นแบบเดิมมันดีละกระจายวงกว้างไว้
เลือดผมแม่งขาด10หมอแม่งหาย
ใช่เหรอวิ่งไปดู
ไม่เขาบอกว่าเองอ่ะยังไม่จ่าย
อีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึง save วิ่งไว้ด้วยเราเป็น mobile เราไม่ใช่ PC save วิ่งไว้ด้วยคนไหนที่รู้ว่าเป็น mobile พยายามอย่าวิ่งนะเว้ย เข้าใจใช่ป่ะพยายามอย่าวิ่งเยอะ save วิ่งด้วย
เดิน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 ไปก่อนนะเดินตีไปก่อน
ใช่ save วิ่งและกิ้งอะไรอ่ะ
อะไรนี่ขอสาระนะครับ
พอเริ่ม story กูจะอัดคลิปแล้วนะกูจะเงียบนะใคร call fight ได้ call นะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวลั่นให้
เลือดขาด10ช่างแม่งไอ้เหี้ย
เออไม่ต้องซีเรียสเหี้ยอะไรแล้วเล่นชิวเลยเล่นชิวเลยเล่นเอาชิว
โหลเพื่อนเล่นกันดูมุมร้อยด้วยนะเพื่อน
โอเคเพื่อนอย่าลืมอีโมนะเพื่อน อย่านอนนะอย่านอนนะ
เลย
รอพี่นึง รอนึงไม่ไหว
ไอเออมึง
ศึกแย่งเฮียอะไรไม่รู้ครับ เอ้ยเอ้ยกูถ่ายไม่ไปกูถ่ายพ่อไปกูจะคิดแล้วกูจะคิดแล้วกูจะคิดแล้วเอวิ่งละเอ กูจะคิดแล้ว กูจะคิดแล้ว <laughs> ไอ้ปลามึงอย่าเม้มดิน้อง
ตาย
เออ เออ
ออก
ใครโดมาวะอันนี้ดูครับ เดี๋ยวว่า นามากิโตะ
โหลน้องสาวไปไหนเนี่ยน้องสาวอเล็กทำไมน้องชายอเล็กน้องจอนนี่นะน้องจอนนี่นะ
ใครน้อง
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
อเล็กน้อง
นี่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  ดูพี่มอนดูพี่มอน ไม่รอดไม่รอด
เฮ้ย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 
ตาย ไอ้เหี้ยหลอกหลอกอยู่ไอโดเนทกูหายไปไหนวะ ว่าขึ้นบนหน้าจอ ไม่ได้ทำเลยวะ สงสัยน่าจะ เปิดไปลบ ชี้ เออ อ๋อน่าจะขึ้นแล้วแต่ว่าตัวหนังสือบัง เออว่าไอ้เหี้ยไม่ได้เปิดอันนั้นไว้ audio รวม ไม่ได้เสียงโดเนทเลย เดี๋ยวเปลี่ยนอ่ะ แพ้ว่ะตานี่แพ้ สกอร์2-0
เหี้ย
เอ้ย stream โดขึ้นแล้ว
ทำไมแต่ละคนตัวแข็งอย่างกะกระดอผมเลยพี่
มันอาจจะเป็นวรัชโยอะไรน้อง อาจจะเป็นวรัชโยเว้ย นี่ครับเปิดประสบการณ์ครั้งแรก
ไอ้เหี้ย
กูส่งไปพอดีไอ้สัตว์เลย กูส่งไปพอดี ไอ้เหี้ยน้อยจริงกูอะนะ อยากมัน ต่อยเจ็บไปหลายตัวละ กูต่อย
เออ อีก7 7
งอมว่ะ เออ
เฮ้ยปรบมือให้ตัวเองหน่อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเฮียพวกมึงเก่งแล้วเว้ย เฮียมึงเก่งแล้วนะ
199ตัวไหนครับพี่
ตัวอะไรที่มาหายกูอัดที่หมดแล้วจ้ากูมีหลักฐานพร้อม
ไม่ค่อยเห็น
ต่อยเป็น10 รอบตัวไหล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก่งแล้ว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 
ก็แจ้งทีเดียวจ้า ก็แจ้งทีเดียวจ้า
ไม่ได้ผมอย่างนั้นว่าผมเสียดายไม่แพ้ก็
น้อยอ่ะพี่ ต่อยตัวไหลปุ๊บผมแคสเลย
เออเหมือนกันเนี่ยผู้ชายมันอยู่แล้ว
ฮะ ไปเรื่อยอ่ะ
ไม่คนชื่อมังเลยตอนที่มันแพ้แล้วผมตอน
คน โอเคโอเคเก่ง
เข้าได้ยังพี่
อะไรนะ
โอ้
ไม่มันจะ แพ้ กด ไปคิวเลย
บับเชเลย
พี่เมอร์ชุบเลยใช่
หลัง
หิวหนะครับหมอ
พูดหน่อย เหรอ
สภาครับได้ยินไหม
ได้ยินครับ
บัฟทวิตเมื่อกี้คือได้เหรอ
เขาบอกว่าไงครับ
เขาบัฟว่าเนี่ยเดี๋ยวผมแคปไว้อยู่แล้วก็เลื่อนขึ้นไปก็ได้ครับเขาเขียนว่าแป๊บนึงนะ
เขาบอกว่า9
แคปแล้วแจ้งมาในห้องติดต่อแชทเลยครับ
ขอบคุณครับไอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับไอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับผมครับผมครับ
ครับครับเช่นกันครับ
ขอบคุณครับ
ไอโนวิลใครไปบัฟทวิตแต่เมื่อกี้ไปด่าเขาไอ้กระจอกนะ
ไอ้เจ๊ไปเหี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่บิ๊กขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขามาคุยกันนะไอคนที่บัฟเมื่อกี้โนเวลอะ
มึงไงเจอไอ้เหี้ย
อันนี้ให้ผมพูดได้ใช่ไหมครับแล้วที่แบบ
ได้ครับผม
เข้ามาเล่นนะมันได้เหรอครับ
มีหลักฐานไหมครับว่าถ้าบัฟ
มีครับตั้งแต่เริ่มไฟเลยเดี๋ยวผมส่งให้เลยครับ
ส่งมาครับ
ใช่ไฟแรกเลยอ่ะ
ได้ครับ ให้หมอชุบก่อนครับตอนนี้ผมไม่อยากโดนใบ ให้หมอชุบก่อนครับ
เคเอาเป็นว่าฝั่งทั้งสองฝั่งถ้าใครจะแจ้งอะไรห้องติดต่อสภานะครับผมรออยู่
ครับผมรออยู่ได้
มีใคร
หมอฮิวด้วยครับหมอ
มีใครฮิว
ว่า เขา อันนี้ไม่รู้ว่าถามสภาดิอันนี้ไปดูเขาล่ำกันในดิสแป๊บหนึ่งเขาล่ำมันอยู่ในดิสเนี่ย
ไปดูอะไรดี
แล้วว่าอย่าเล่นชนะเดี๋ยวโดนหลอก เราบอกแล้วใช่ไหมว่า
กูได้มาจากไอ้บิ๊กอะกูได้มาจากไอ้บิ๊กอะ
ฮัลโหลเจอรี่เราบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นเก่งเดี๋ยวโดนร้อง
ไอ้เหี้ยบิ๊กตัวยัดยาเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ตัดตัวยัดตัวลงมั่วซั่วเลยไอ้เหี้ย
เออทำไมเราฟุ้งยังอ่ะทำไมเราฟุ้งยังอ่ะหอมหวาน
พุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่งเหลาแล้วพี่
เอ้ยอย่าไปแซวเอาไว้อย่าไป
เห็นไหมเราบอกแล้วเจอรี่ว่าอย่าเล่นเก่งเดี๋ยวเราโดนร้อง
ไปไปไปพี่ไปไปไป
อ่ะ เฮ้ยมึงจะด่าเขาทำไมจบแล้วบอบอ
โคกอร่อยพี่
ขออนุญาตลงไลฟ์เจอกันวัยรุ่น